หัวแต่มาหัดเชื่อมนี่แหละครับช่วงนี้
อ๋อเชื่อมนี่คือหัดด้วยกัน
ครับหัด
ตัดลงตัดเหล็กนี่ก็
ตัดเหล็กก็เฮ็ดเอาหมดครับ
โอ้แล้วก็เกิดว่าเอ่อพวกการวัดการอย่างนี้เขาก็คือใช้การวิเคราะห์เองหมดนี่บ่ครับนี่
ครับ
โอ
ทั้งหม้ดเลยครับ อันนี้เฮ็ดครับก็ลองผิดลองถูกก็มาเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆมา
ครับ
ก็ทุกมื้อให้จนว่าซุมื้อนี้ก็โอ้หลายแบบแล้วครับที่ยกเลิกมา
ครับผม อืมทุกมื้อนี้ตอบโจทย์แล้วบ่ครับนี่
ครับก็ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วเท่าตอนเท่าที่เฮ็ดผ่านมาหลายๆรุ่นนะครับ
โอ้ครับ
บางรุ่นคนก็เห็นทายบางรุ่นก็ที่บ่เห็นก็มีหลายคือกันนะครับ
ครับนี่ครับพี่ครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ไอ้ชื่อเดียวครับ เป็นเป็นลูกพ่อหวาดนี่แหละครับเป็นลูกชายเลาครับ
ครับ ครับผม ครับผมเป็นผู้เฮ็ด
ครับ เป็นผู้เฮ็ด
นี่คือไฟผลิตเลยไหมครับ
ครับ <laughs> เป็นฝ่ายผลิต
ครับผมได้ไอเดียมาแต่ไหนครับเฮ็ด
ไอเดียนี่ก็ที่แรกไปเห็นเพิ่นเฮ็ดครับ
ครับ
ไปเห็นเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นเอาใช้ถังสีครับเฮ็ด
ครับผม
ถังสีที่เป็นเหล็กน่ะ
อ๋อ
ใช้ถังสีเฮ็ดแล้วทีนี้เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นเฮ็ดมันได้แค่ยี่สิบนาทีมันก็ดับแล้วนะครับ ขนาดถังใหญ่ๆน่ะ
ครับ ครับ
บาดทีนี้เราก็เลยเอามาก็ก็มาประยุกต์ก็มาดัดแปลงมาทดลองไปเรื่อยๆนะครับ จนว่ามันได้คือจั่งซุมื้อนี้แหละครับ
ครับก่อนที่เฮ็ดมาฮอดตอนนี้นี่ใช้เวลาโดนบ่ครับการทดลอง
ก็ โอ้เพิ่นก็ช่วงทดลองน่ะก็ทดลองหลายเติบอยู่ครับ
ครับ
เหล็กนี่ซื้อมาทิ่มทิ่มทิ่มไปบักหลาย
ครับ
แบบเฮ็ดแล้วมันก็บ่ดีบางบางอันเราก็คนสั่งมาหลายจั่งซี้เฮ็ดแล้วมันก็ช้าจั่งซี้นะครับ
อืม ครับบ่
บางสูตรก็เฮ็ดแล้วช้าใช้งานดีแต่เฮ็ดแล้วช้า
ครับ
เสียเวลาบ่ทันจั่งซี้ก็เปลี่ยนใหม่
บ่ตอบโจทย์
บ่ตอบโจทย์ครับ
ครับผมเป็นช่างมาก่อนนำบ่ครับนี่
บ่ครับก็ช่างอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตรงสายครับ <laughs> เป็นช่างกลช่างนี่ไปพู้นล่ะแต่ว่าหัวแต่มาหัดเชื่อมนี่แหละครับช่วงนี้
ครับโอ้ ครับ อ๋อเชื่อมนี่คือหัดด้วยกัน
ครับหัด
ตัดลงตัดเหล็กนี่ก็
ตัดเหล็กก็เฮ็ดเอาหมดครับ
โอ้แล้วก็เกิดว่าเอ่อพวกการวัดการอย่างนี้เขาก็คือใช้การวิเคราะห์เองหมดนี่บ่ครับนี่
ครับ
โอ
ทั้งหม้ดเลยครับ อันนี้เฮ็ดครับก็ลองผิดลองถูกก็มาเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆมา
ครับ
ก็ทุกมื้อให้จนว่าซุมื้อนี้ก็โอ้หลายแบบแล้วครับที่ยกเลิกมา
ครับผม อืมทุกมื้อนี้ตอบโจทย์แล้วบ่ครับนี่
ครับก็ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วเท่าตอนเท่าที่เฮ็ดผ่านมาหลายๆรุ่นนะครับ
โอ้ครับ
บางรุ่นคนก็เห็นทายบางรุ่นก็ที่บ่เห็นก็มีหลายคือกันนะครับที่เอาทิ่มไปซื่อๆแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วครับนี่
ครับผม อืมโอ๊ยขอ ครับเดี๋ยวขอเบิ่งอันนี้ที่เฮ็ดเนาะอู้ถือว่าเป็นระดับฝีมือกันที่การแบบว่าช่างเชื่อมเนาะ
ครับ ครับ
เชื่อมนี่ประสบการณ์เชื่อมนี่โดนบ่ได้บ่ครับนี่
เชื่อมนี่ว่าผม อันนี้หัดเชื่อมจากคนนี่บ่เคยเชื่อมเหล็กหยังเลยนะครับ
หัดเชื่อมเหมือนกัน
กัดมาหัดเอาฝึกเอาครับ
โอ้เขาจะได้ขนาดนี้นะ
ครับ
ครับผมโอ
ฝึกเอาอัน้นี้มันเชื่อมไอ้ ซี โอ ทู ครับ
ครับเชื่อม
บ่แม่นเชื่อมไอ้ไฟฟ้า
อ๋อเชื่อม ซี โอทู
บ่ได้เชื่อมธูปครับ
เลย
แต่ว่าแผลนี่เชื่อมธูป
ครับ
เพราะว่าข้อ จุดเด่นจุดด้อยมันต่างกันมันก็เลยต้องใช้ผสมประสานกันนะครับ
ครับผม อืม อันนี้เขาเฮ็ดขาตั้งนำ
ครับ
ครับ รูปแบบรูปทรงนี่คิดเองหมดนี่บ่ครับนี่
ทั้งหมดเลยครับ
เจาะหงเจาะหูนี่คือเขาก็เบิ่งงานมาก็เอ่อเอามาดัดแปลงใส่
บ่ บ่เป็นแบบนี้เลยครับของเพิ่นนี่
บ่เป็นแบบนี้
คนละอย่างเลยบ่บ่ได้เป็นทรงนี้เลยครับ
ครับ
สิทรงนี้น่ะสิบ่ไปเห็นสิบ่เห็นอยู่ไสนอกจากอยู่นี่ครับอยู่นี่เฮ็ดทรงนี้
โอ
คันทรงนี้แบบว่าออกจากนี่นะครับอยู่ไสคันถ้าไปเห็นอยู่หม้องอื่นนี่บ่มีทรงนี้ครับ
้ ครับ อันนี้คือประยุกต์เอง
ครับ แล้วหลังๆมาผมไปเบิ่งในเน็ตก็มีคนเฮ็ดขายคือกันก่อนผมพร้อมนะครับแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นทรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ขนาดใหญ่กว่านี้
ครับ
แล้วก็ราคาก็ก็ค่อนข้างสิแพงกว่าผมขายนะ
อืม อันนี้เขาก็แบบว่าเป็นเหล็กที่หนาที่ดีเนาะ
อันนี้ ครับ
การชงการเชื่อมนี่การ
อันนี้เล็กกระทัดรัดครับขนาดก็บ่ได้ใหญ่ก็เล็กกระทัดรัดอันนี้ก็บ่ได้แล้วหรอกครับ
ครับ อืม ครับผม
เล็กกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานได้เกือบชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงนึงนะครับแล้วแต่เฮาเร่งเฮาอัดแกบแน่นหนาส่ำใดนะครับ
อืม ครับผม โอ้ เคยคิดบ่ว่าแกลบนี่มันสามารถเอามาเฮ็ดตัวนี้ได้ เคยไปดูงานเขามา
ก็ไปดูงานก็ไปดูงานอันอื่นเลยครับ
ครับ
บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปดูงานเตาแกบเด้ครับ
บ่
แต่ว่าเพิ่นมีเตาแกบอยู่หันแล้วบาดที่นี่เจ้าของมีโรงสีที่นี่
เออ
ห้วยแกบ
เฮ็ดไอเดียเลยบ่นี่
แกบเฮาก็บักหลายอั่นขายให้เพิ่นก็ขายถูกๆจังซี่นะครับ
ครับ เออ
เอาแกบก็มีก็เลยอันที่ตั้งใจไปเบิ่งงานนั่นบ่เอาเลยมากลับมา
ไปเบิ่งงานหยังครับตอนนั้น
ไปเบิ่งงานตอนนั้นไปเบิ่งงานมันสิเป็นพวกไอ้เพิ่นเผาถ่านอิหยังจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
มันก็หลายอย่างอยู่ครับพลังงานถ่านอิหยังเพิ่นเอา
ครับ อืม
เผาถ่าน
แต่ไปแตะไอ้ตัวนี้ ไปเจอตัวนี้
แต่ว่าไปเห็นอันนี้คนคนเพิ่นก็บ่สนใจอันนี้ดอกแต่ว่าผมมีแกบหลายผมก็เลยสนใจแต่ว่ามันบ่ได้เป็นแบบนี้ครับเพิ่นเอาถังสีที่เป็นเหล็กเนี่ยมาเฮ็ด
ครับ ครับ <chuckles> โอ้ ครับผม อื
แล้วก็ระยะเวลาตัวที่เห็นน่ะมันได้แค่ยี่สิบนาทีเพิ่นเฮ็ด
ม ครับ
ขนาดขนาดใหญ่กว่านี้แต่ว่าระยะเวลาในการใช้น่ะได้น้อยกว่า
ครับ โอ
ครับบาดที่นี่ก็เฮาก็มาเอาไอเดียเพิ่นน่ะมา
้ ครับ
เอาหลักการทำงานที่เบิ่งมาแล้วเฮาก็มาประยุกต์
อา อืม
ครับลองผิดลองถูก
ถึงได้ตัวนี้มาเลย
จน จนกว่าสิมาฮอดรุ่นหน้าตาปัจจุบันที่ขายนี่โอ้หลายรุ่นครับทิ่มไป
ครับ เอ่อ ครับผม ครับ โอ้ ที่ว่านี่เป็น
ทิ่มไปว่าหลาย
เป็น เขาเรียกว่าไปการวิเคราะห์ การสังเกตนี่ก็สามารถตอบโจทย์ให้เรามาสร้างอาชีพได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม โอเคครับ เอ่อ ถังถังหนึ่งตัวนี้เราขายจั่งใดครับนี่ เตาหนึ่งอะ
เตาหนึ่งนี่ก็ราคาถ้ามาเอาอยู่บ้านนี่ก็ไอ้มันมีรุ่นนี้มันมีรุ่นบางรุ่นหนาครับ
ครับ
เหล็กบางนี่ หนึ่งจุดห้า มิล
ครับ
อ่าน้ำหนักก็ประมาณหกโลกว่า
ครับ
รวมครบชุดทั้งหมดเลยนี่ก็ พันสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
ถ้าส่งก็สิบวกค่าส่งเข้าไปสองร้อยครับ
ครับผม
เก็บเงินปลายทางก็ได้
มีอีก
มีอีก
ครับผม เอาช่องทางการติดต่อเนี่ยเผื่อสนใจผู้ใดสนใจอยากได้
มาที่นี่ ก็ ก็ติดต่อมาทางไอ้ช่องพ่อสวัสดิ์บ้านหน้าล่ะครับ
ครับผม ติด
ครับ
ติดต่อมาได้เลยเนาะ
ก็ หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสามห้าแปดสามสามห้าครับ
ครับผมผู้ใดสนใจก็เอาไปใส่ได้เนาะ
ครับได้ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ